การล้างกรองเกษตรนะครับ ให้เราทำการล้างทั้งสองตัวนี้เลยครับ ตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวานี้ อันดับแรกให้ทำการยกตัวของเบรกเกอร์ที่ ปั๊มน้ำก่อน พอยกเบรกเกอร์ที่ปั๊มน้ำเสร็จแล้วปุ๊บใช้มือหมุนที่ ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้ ใช้มือหมุนที่ตำแหน่งนี้ มันอาจจะจะยากหน่อยนะครับในครั้งแรก พอหมุนเสร็จแล้วปุ๊บข้างในจะมีเป็นตะแกรงให้เราทำความสะอาดทั้งสองตะแกรงเลย พอเราหมุนทำการ พอเราล้างกองกองเกษตรเสร็จแล้วปุ๊บก็หมุนกลับคืน พอหมุนกลับคืนให้ทำการลองทดสอบเปิดน้ำโซนหนึ่งหรือว่าโซนสองดูแล้วมาสังเกตที่จุดเดิมทั้งสองจุดว่ามีน้ำมันรั่วซึมหรือว่าหยดติ๋งๆไหมถ้าหากน้ำรั่วซึมหรือว่าหยดติ๋งๆเราต้องทำการหมุนใหม่นะครับ ตรงนี้แต่ถ้าเมื่อเราทำการทดสอบเสร็จแล้วปุ๊บไม่มีน้ำหยดก็แสดงว่าใช้งานได้เป็นปกติครับ ตอนไหนที่ควรล้างกองเกษตรก็คือว่าตอนที่พอเราสั่งการให้มันลดน้ำแล้วทีนี้น้ำไม่ออกสักโซนเลยก็คือตอนนั้นนะครับควรล้างกองเกษตรบางที่อาจจะแค่สองสัปดาห์บางที่ก็อาจจะเป็นหลายปีเลยค่อยล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ